สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาติดตามรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2557 กับคุณวณิชยาปีพิมพ์และดิฉันธาริกาแก้วขาวค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะ กาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนำคณะศึกษาดูงานกลุ่มธนาคารขยะชุมชนที่บ้านช่างหม้อนะคะ รวมไปถึงวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี จัดทำโครงการความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาของต่างประเทศค่ะ และอาชีพพิสดารค่ะ หนุ่มเมืองดอกบัวเลี้ยงต่อหัวเสือเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ปีละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ
อาทิกระดาษพลาสติก ขวดน้ำ เหล็ก และขยะอื่นๆ ที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ เป็นการลดปัญหาขยะในชุมชน และก่อให้เกิดรายได้ต่อคนในชุมชน ซึ่งมีการบริหารงานโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกคน ปัจจุบันธนาคารขยะบ้านช่างหม้อเปิดดำเนินการมาแล้ว 1 ปี มีสมาชิกจำนวน 58 ราย มีเงินปันผลให้กับสมาชิกทุกๆ 6 เดือน กรณีมีผู้เสียชีวิตภายในครอบครัวของสมาชิก จะได้รับสวัสดิการช่วยเหลือครอบครัวละ 2,000 บาท
ทางด้านกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศของโรงเรียนนารีนุกูลค่ะ จัดกิจกรรมการเข้าค่ายภาษาญี่ปุ่นครั้งที่ 15 ประจำปีการศึกษา 2557 เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาที่หอประชุม 113 ปี โรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานี นายประชาสิทธิโชค รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการเข้าค่ายภาษาญี่ปุ่น ครั้งที่ 15 ประจำปีการศึกษา 2557 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 สิงหาคม 2557 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศของโรงเรียนนารีนุกูลจัดกิจกรรมเข้าค่ายภาษาญี่ปุ่นในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมนักเรียนให้มีประสบการณ์ทางด้านการใช้ภาษากับเจ้าของภาษาและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาญี่ปุ่นรวมทั้งได้เรียนรู้การทำงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่นทางนี้ค่ะการจัดกิจกรรมการเข้าค่ายในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนที่เปิดสอนภาษาญี่ปุ่นทั้งในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง สถานศึกษาในสังกัดกรมอาชีวศึกษาและสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาการจัดกิจกรรมการเข้าค่ายภาษาญี่ปุ่นประจำปีการศึกษา 2557 มีผู้เข้าร่วมอบรมเป็นนักเรียนในโปรแกรมภาษาญี่ปุ่นซึ่งได้รับความสนใจจากนักเรียนที่สังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงทั้งนี้เนื่องจากการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศในปัจจุบันมุ่งเน้นให้นักเรียนมีการเรียนรู้คู่กับการปฏิบัติจริงการส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกโดยเฉพาะในการฝึกตรงได้ใกล้ชิดกับเจ้าของภาษาจะช่วยให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาและสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องในอนาคต
หนุ่มเมืองดอกบัวเลี้ยงต่อหัวเสือเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ปีละหลายหมื่นบาท เป็นที่นิยมของผู้บริโภคในภาคอีสานค่ะ วันที่ 30 สิงหาคม 2557 เวลา 13 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบนายประกาศโทคำเวชอายุ 26 ปี อยู่บ้านเลขที่ 13 หมู่ที่ 10 บ้านคำนางรวย เทศบาลตำบลคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งนายประกาศได้เลี้ยงต่อหัวเสือไว้ในสวนหลังบ้าน ซึ่งเป็นรังขนาดกลางจำนวน 3-4 รัง และรังต่อขนาดใหญ่อีกจำนวน 5 รัง โดยเจ้าของบ้านได้กล่าวว่าเดิมตนประกอบอาชีพตัดผมชาย ซึ่งได้เปิดร้านอยู่หน้าบ้าน และอาศัยอยู่กับแม่เพียง 2 คนเท่านั้น 4 ปีต่อมาตนได้ศึกษาและสอบถามจากผู้รู้ถึงการเลี้ยงต่อหัวเสือ ซึ่งเป็นที่นิยมของคนในชุมชนและตามท้องตลาดในเมืองวารินชำราบ ส่วนราคาตกประมาณกิโลกรัมละ 400-500 บาท ซึ่งปีหนึ่งจะมีรายได้หลายหมื่นบาท การเลี้ยงต่อหัวเสือเป็นอีกอาชีพเสริมหนึ่งซึ่งสร้างรายได้เป็นอย่างดี เพราะตัวอ่อนเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคที่สำคัญ การเลี้ยงต่อหัวเสือไม่ต้องลงทุนมาก เลี้ยงง่ายขายคล่องไร้คู่แข่ง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของชาวบ้านที่สามารถนำมาปรับใช้ในการแก้ปัญหาปากท้องได้ โดยเฉพาะปัญหาความยากจน การเลี้ยงต่อใช้เวลาเลี้ยง 4-6 เดือน รังต่อและลูกอ่อนจะโตเต็มที่ โดยมีลูกค้ามาจองซื้อถึงบ้าน ลูกอ่อนของตัวต่อนั้นลูกค้าชอบ เพราะมีรสชาติอร่อย มีโปรตีนสูง สามารถนำไปปรุงเป็นอาหารได้หลายรูปแบบ เช่น นึ่ง ลาบ หมก แกงลาว เป็นต้น
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางในกรณีฉุกเฉินอุทกภัยประจำปี 2557 ค่ะ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2557 ที่หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายคันฉัตรตันเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีอุทกภัย ประจำปี 2557 ให้กับประชาชนที่ประสบภัยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีได้สนับสนุนถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นจำนวน 1,000 ชุด ซึ่งพื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบรวม 5,905 ไร่ และเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน 1,376 ครัวเรือน การแจกถุงยังชีพในครั้งนี้ได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ตำบลกุดลาดจำนวน 220 ครัวเรือน ตำบลหนองขอน 260 ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น 500 ครัวเรือนค่ะ
ดีแทคจัดงานมหกรรมยิ่งอยู่นานยิ่งรักกันเอ็กซ์โปมอบความสุขกับแคมเปญยิ่งอยู่นานยิ่งรักกันปี 2 นำอายุการใช้งานมาเป็นส่วนลดค่าเครื่องสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตในราคาพิเศษ วันที่ 29 สิงหาคม 2557 เวลา 14 นาฬิกา ดีแทคจัดงานยิ่งอยู่นานยิ่งรักกัน เอ็กซ์โป มหกรรมลดค่าเครื่องสุดยิ่งใหญ่ มอบความสุขกับแคมเปญยิ่งอยู่นานยิ่งรักกันปี 2 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี ในระหว่างวันที่ 29-31 สิงหาคม 2557 นี้โดยให้ลูกค้า ดีแทค และ Happy มาแสดงสิทธิ์ลูกค้าปัจจุบัน นำอายุการใช้งานมาเป็นส่วนลดค่าเครื่องให้กับตนเอง 1 สิทธิ์ ลดได้ทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตหลากหลายรุ่น พร้อมเพิ่มสิทธิ์ให้อีก 1 สิทธิ์อีกด้วย สามารถตรวจสอบส่วนลดได้โดยกดดอกจัน 234 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออก ฟรีและใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 17 กันยายน 2557 นี้ นอกจากนี้ชาวอุบลราชธานียังได้พบกับกิจกรรมพิเศษมากมายในงานยิ่งอยู่นานยิ่งรักกัน เอ็กซ์โป อาทิ รับตุ๊กตาน้องหมีสุดน่ารัก 1 ตัวต่อ 1 สิทธิ์การซื้อ 1 เครื่อง บัตรกำนัล Coffee World บัตรของขวัญ เทสโก้โลตัส มูลค่า 100 บาท และของที่ระลึกสุดพิเศษจาก Happy และ ดีแทค พร้อมทั้งกิจกรรมการแสดงจากวงดนตรีชื่อดังจากจังหวัดอุบลราชธานี ที่จะมาสร้างบรรยากาศให้อบอุ่นไปด้วยความรัก พิเศษในวันที่ 31 สิงหาคม 2557 เวลา 15 นาฬิกาพบกับโชว์สุดพิเศษจากศิลปินตลกชื่อดัง แจ๊สชวนชื่น พร้อมวงสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ที่จะมาร้องเล่นเต้นขำสไตล์แจ๊ส จากความสำเร็จของโปรโมชั่นยิ่งอยู่นานยิ่งรักกันปี 2556 ที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม โดยมีลูกค้ากว่า 120,000 ราย นำอายุการใช้งานมาเป็นส่วนลดค่าเครื่อง รวมมูลค่าทั้งหมดกว่า 140 ล้านบาท ดีแทค จึงได้นำโปรโมชั่นยอดนิยมกลับมาอีกครั้งในปี 2557 และเพิ่มความพิเศษด้วยการมอบสิทธิ์เพิ่มอีก 1 สิทธิ์
สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอุบลราชธานีค่ะยังคงติดตามสถานการณ์กับกรมอุตุนิยมวิทยานะคะในระหว่างวันที่ 26-31 สิงหาคม 2557 นี้ค่ะ วันที่ 29 สิงหาคม 2557 นายคันฉัตร ตันเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า ด้านสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานียังติดตามสถานการณ์สภาวะอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงของวันที่ 26-31 สิงหาคมร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบน ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักมากยิ่งขึ้นและมีฝนตกหนักบางพื้นที่โดยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะแจ้งเตือนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมรับสถานการณ์แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่บริเวณที่ราบลุ่ม น้ำไหลผ่านที่เชิงเขาริมแม่น้ำและพื้นที่เสี่ยงภัย ทราบเกี่ยวกับภัยอันเกิดจากฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มให้ประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเตรียมการป้องกันและระมัดระวังอันตรายอันเกิดจากภัยธรรมชาติในช่วง 4-5 วันโดยประชาสัมพันธ์ผ่านทางวิทยุกระจายเสียงประจำท้องถิ่นเสียงตามสาย หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านและเครือข่ายวิทยุสมัครเล่น เตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบฝายอ่างเก็บน้ำคันกั้นน้ำรวมทั้งพื้นที่ของเอกชนจัดเจ้าหน้าที่ให้อยู่เฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเตรียมรับสถานการณ์และขอให้ ใช้ประโยชน์จากมิเตอร์เตือนภัยที่ประจำหมู่บ้านเสี่ยงภัยดำเนินการตามขั้นตอนของแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัด รายงานสถานการณ์และการช่วยเหลือในเบื้องต้นให้ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินโคลนถล่มจังหวัดอุบลราชธานีทราบทางหมายเลขโทรศัพท์ 045 354 636 ทุกระยะจนกว่าสถานการณ์จะสิ้นสุดค่ะ
วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีจัดทำโครงการความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาต่างประเทศเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาการการจัดการศึกษาการบริหารของนักศึกษาและคณาจารย์ วันที่ 29 สิงหาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาที่อาคารปฏิบัติการอาคารเรียนรวมวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีตำบลศรีไข่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นายสมคิดบรรสุทธีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยสารีมูเทียราเมดัน ประเทศอินโดนีเซียได้ร่วมประชุมและลงนามความร่วมมือทางวิชาการสาธารณสุขและเทคโนโลยีทางการแพทย์กับมหาวิทยาลัยสารีมูเทียราเมดันประเทศอินโดนีเซียโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสถาบันวิชาการและทางการแพทย์กับสถาบันการศึกษาพยาบาลและการสาธารณสุขประเทศอินโดนีเซียเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาการการจัดการศึกษาการบริหารของนักศึกษาและคณาจารย์เพื่อจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้กับคณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสารีมูเทียราเมดันประเทศอินโดนีเซียและวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีตลอดจนเป็นการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาเพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 โดยการจัดโครงการในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยคณะอาจารย์จากและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสารีมูเทียราเมดันจากประเทศอินโดนีเซียและวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีและเครือข่ายสาธารณสุขและเทคโนโลยีทางการแพทย์จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 400 คน
ทางด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติผนึกกำลังเดินหน้างานแพทย์ฉุกเฉินลดช่องว่างพื้นที่ขาดแคลนและก็เพิ่มโอกาสช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะ วันที่ 29 สิงหาคม 2557 เวลา 12:30 น.ที่โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจัดประชุม ขออภัยค่ะจัดพิธีปิดการประชุมการแพทย์ฉุกเฉินของอปท.ระดับชาติครั้งที่ 1 รวมทั้งมอบธงในการจัดประชุมการแพทย์ฉุกเฉินของอปท.ระดับชาติในครั้งต่อไป ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงของเดือนสิงหาคมโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพโดยมีนายแพทย์ไพโรจน์บุญสิริคำชัยรองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินร่วมเป็นสักขีพยานในพิธี นายแพทย์ไพโรจน์บุญสิริคำชัยรองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทางการแพทย์ฉุกเฉินได้อยู่ในการดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือ พัฒนาการแพทย์ฉุกเฉินให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในปีที่ผ่านมามีการออกเหตุฉุกเฉินช่วยเหลือประชาชนจำนวนกว่า 770,000 ราย และในอนาคตทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีการพัฒนาระบบการให้การบริการการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อให้ประชาชนที่ ประสบอุบัติเหตุฉุกเฉินได้ถึงมือหมอได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว รวมทั้ง เตรียมพร้อมทั้งแพทย์พยาบาลให้ดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึงทุกครัวเรือนเพื่อเป็นการลดการสูญเสียชีวิตและความพิการทางด้านนายพรชัยโคสุรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจัดงานประชุมการแพทย์ฉุกเฉินของอปท.ระดับชาติปีนี้เป็นปีแรกซึ่งถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีใน3วันที่ผ่านมายอดผู้เข้าร่วมเกินเป้าที่ตั้งไว้ซึ่งเป็นการจัดประชุมในครั้งนี้เป็นการจัดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตลอดจนนำปัญหาและอุปสรรคมาแลกเปลี่ยนกันระหว่างอปท.เพื่อนำไปสู่การพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินทางนี้จะเอาสิ่งที่คุยกันนำไปปฏิบัติต่อพี่น้องประชาชนโดยเน้นความรวดเร็วครอบคลุมทุกพื้นที่และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต้องมีคุณภาพจากการประชุมในครั้งนี้ทำให้เห็นว่าพี่น้องชาวอปท.มีความตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ160 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ160 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ150 บาท ราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ100 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ110 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ85 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ85 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ70 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ120 บาท ไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ115 บาท ไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ110 บาท ไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ100 บาท ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ 35 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ 30 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 60 บาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละ 45 บาท
มาถึงช่วงของเฉลยคำถามประจำวันนะคะกับคำถามที่ได้ถามไปว่า DTAC จัดแคมเปญล่าสุดมีชื่อว่าอะไร และจัดเป็นปีที่เท่าใดค่ะคำตอบคือยิ่งอยู่นานยิ่งรักกัน และจัดเป็นปีที่ 2 สามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะท้ายข่าววันนี้ค่ะขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดา และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะรวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ค่ะที่ช่องทาง www.hakubon.com และติดตามข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้อีกช่องทางค่ะที่ www.facebook/rtv001 ทั้งหมดนี้เป็นข่าวท้องถิ่นจากทางราชธานีเคเบิลทีวีวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ